โอ้ ลม
เพิ่นดูนี่นะ
เอ้ย
เลี้ยงงัวควายเขาเจ้าเต็มเลยพี่น้องเอ้ย มาลิดมาแต่บ้านสุขสว่างเนาะก็เลยไปมาทางบ้านดากยืนนี่พี่น้องเนาะ นี่เฮือนศาสตร์ มีเนาะเพิ่นไปเอาหยัง แจ้มาละจอก โอ้นี่เฮือนเพิ่นนะพี่น้องเนาะยังมีเครื่องของอยู่นี่อยู่นะ สิมาเมียนเครื่องเมียนของเพิ่นว่า โอ้ เดินทางขึ้นภูพี่น้อง เมื่อแต่บ้านสุขสว่างเนาะ มีแต่ขึ้นภูแบบนี้เลยนะพี่น้องเอ้ย โซ่รถตกเลยนะเทื่อนึงเมื่อกี้นะ ขึ้นภูจนหอดบ้านบ่าวลิดเด็กดอยพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย จักสิรอดหรือบ่พี่น้องเอ้ยจักสิไปฮอดไสเนาะ ขึ้นภูตัวนี้แหละพี่น้อง อันดับหนึ่งเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเส้นทางเนาะ จักสิรอดหรือบ่พี่น้องเอ้ย เส้นทางสุดโหดพี่น้อง ไปเรื่อยๆนะ โอ้มีแต่ขี้ฝุ่นขี้ไง บ่ไหว ขับมือเดียวอีกพี่น้อง โซ่รถยานหมดเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ จักสิไปฮอดไสเด้บ่ลิดก็ได้ ລົດກໍບໍ່ຄືລົດຄົນອື່ນ ລົດເກົ່າໆ ອີຫ່າງນີ້. ອັນນີ້ໂຄດໂຫດອີກ. ໂອ້ ລົມ ເອີຍ ລົມພີ່ນ້ອງ. ດຽວ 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 ເກືອບ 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 ເກືອບ. ໂອ້ ມັນມີຄຸ້ມນະບ່ອນນີ້. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ເບິ່ງ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ເບິ່ງ. ວ້າວ. ຂັບມືດຽວນະ. ໃຈບໍ່ລອຍຢ່າຄິດຊິມາທາງນີ້ນະພີ່ນ້ອງ. ໃຈບໍ່ລອຍແຂ້ວຫຼອນແນ່ນອນເນາະ. ບອກໄດ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ ໃຈບໍ່ລອຍຂັບລົດນີ້ ຂ້ອຍບອກເລີຍ ເຈົ້າໄປບໍ່ຮອດແນ່ນອນ ໄປບໍ່ຮອດແນ່ນອນນະ.
โอ้ พี่น้องเอ้ย สิเอาจังใดกับเส้นทางแบบนี้วะ โอ้ย จนเจ็บมือเลยพี่น้องเอ้ย ขับรถก็ได้ โอ้ ขับมือเดียวนี่เมื่อยนะ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพและฮักแพงเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวลิดเด็กดอยเนาะ พี่น้อง ตอนนี้บ่าวลิดอยู่ที่หมู่บ้านดักยืน เมืองซานไซ แขวงอัตตปือ ชนบทลาวนะพี่น้องเนาะ หมู่บ้านเขาเจ้า นี่บ่าวลิดจะมาอัปเดตให้ FC พี่น้องได้เห็นได้ชมนะพี่น้อง ตอนนี้อยู่บ้านสองคนซื่อๆ นะพี่น้อง หลังคาอื่นนะบ่อยู่เฮือนเนาะ มื้อนี้นะ บ่าวลิดมามื้อนี้ เมือแต่บ้านสุขสว่างนะพี่น้องเนาะ บ่าวลิดก็เลยแวะมาอยู่นี่นะ แวะมา เดี๋ยวงัวควายเขาเจ้าเต็มแล้ว เห็นบ่ โอเค เดี๋ยวบ่าวลิดจะเข้าไปทางใน บรรยากาศตอนเที่ยงพี่น้องเนาะ 8-9 โมงนะ ตอนนี้ก็ 8-9 โมงแล้วนะ พี่น้องเอ้ยเนาะ พ่อแม่ประชาชนบางรายเขาเจ้าบ่อยู่บ้านนะ อยู่แต่หลังคานี้นะ สองคนเนาะ พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นอยู่นี่นะ นี่งัวควายเขาเจ้าเต็มเลยพี่น้องเอ้ย บ่าวลิดมาแต่บ้านสุขสว่างเนาะ ก็เลยแวะมาทางบ้านดากยืนนี่พี่น้องเนาะ นี่เฮือนซาน มีสามหาห้าหลังคาเฮือนนี่แหละพี่น้อง ประมาณนี้เนาะ โดนเทื่อนึงได้แวะมายามมาชมหมู่บ้านทางนี้นะพี่น้องเอ้ย นี่งัวควายเขาเจ้าเต็มอายะเลยได้ บ่าวลิดเองก็โดนเทื่อหนึ่งนะพี่น้อง ได้แวะได้ชมเนาะ ทางนี้นะพี่น้อง ได้ชมเนาะ ได้ชมได้เบิ่งบรรยากาศเฮือนซานบ้านช่องแบบเก่าแก่แบบโบราณโบราณพี่น้องเนาะ เห็นบ่ นี่งัวควายเขาเจ้าหลายได้ หมูเขาเจ้าเนาะ อยู่นี่นะ เขาเจ้าเลี้ยงพี่น้อง อาชีพของเขาเจ้าเนาะ อาชีพของเขาเจ้าทางนี้ก็คือเขาเจ้าเฮ็ดไร่นะ เฮ็ดไร่ เฮ็ดสวนพี่น้อง สวนกาแฟมันต้นเนาะ แล้วก็เฮ็ดไร่พี่น้อง เป็นหลักเลยเนาะ ทางนี้นะ โอ้โถ นี่บรรยากาศเนาะ หมู่บ้านนี้ เบื้องซ้ายมือ เบื้องซ้ายมือเส้นทางหลวงนะพี่น้อง เส้นทางหลวงเลยเนาะ นี่เนาะ เดี๋ยวบ่าวลิดจะถ่ายให้ FC ได้เห็นได้ชมก่อนนะ แป๊บหนึ่งเนาะ บรรยากาศทางนี้นะพี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่ บรรยากาศทางนี้เนาะ วิวทิวทัศน์นะ บรรยากาศแบบโคตรดีอะพี่น้องเนาะ แบบเงียบเชียบนะ แถวนี้นะ เงียบสงัดเลย นี่เขาเจ้ากำลังมาแต่เวียกแต่งานนะ เขาเจ้ากำลังสิไปเวียกไปงานนะพี่น้อง เริ่มรายตายนี่กันล่ะ ฮะ ไม่โมเลย ก่อนแบตละนาวอีอ่ำนั่นน่ะ ฮะ บ่บูดอ่ะ กูแอมาบ่บูดอ่ะ เขามั่งแล้วหม้อไผ่ยังแตก นี่เบิดแน่ เบิดนี่ติ ทงอดิตไผ่ เห็นบ่พี่น้อง พุ่นเนาะ เพิ่นไปเอาหยัง แจ้มาละจอก โอ้ เพิ่นมาเมี้ยนเครื่องเพิ่นน่ะพี่น้อง เมี้ยนเครื่องน่ะ น่าสู้ไหม้แล้วเนาะ โอ้ นี่เฮือนเพิ่นนะพี่น้องเนาะ โอ้ ตอนนี้พังหมดเลยนะ พังหมดเลย ไปเอาไปเมี้ยนเครื่องเมี้ยนของบ่ โอ้ ไปเมี้ยนเครื่องเมี้ยนของพี่น้องเอ้ย ตาย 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 โอ้ นี่ พังหมดเลยนะ เอาจึระบุด นี่พี่น้องเห็นบ่ ยังมีเครื่องของอยู่นี่อยู่นะ สิมาเมี้ยนเครื่องเมี้ยนของเพิ่นว่า โอ้
เต็บเดอะคุกไหม นอมจิว
ฮะ
เต็บนอมจิวเดอะคุก
โน่
โน่
ลักเลย
เจ็บมันแตก
เอาดังกะ
บ่จิ
กะแน่เลยหมอไฟแตก
นี่เว้ย
มันโอ้โหเลยจุสุกสว่าง เพิ่นมาเมียดเครื่องพี่น้องนั่นเลยไปตามมากะละเด้
เลิกก่อนของเออถ้าตีเดือดตรงมาสักดอก
โอ้ นี่พี่น้องพังนะ เห็นบ่ เงินซานบ้านซองเนาะเป็นแบบนี้แหละพี่น้องเออ แต่เขาบ่อยู่บ้านนะ หลังคานี่เขาเจ้าอยู่ได้พี่น้องเขาเจ้ายังอยู่นอนอยู่นี่เนาะแต่ช่วงนี้เพิ่นบ่อยู่นะ สงสัยอาจจะไปเวียกไปการแหละพี่น้องเนาะเพราะว่า มันสวยแล้วนะบาลิดมากอะโอเค บาลิดก็สิเมื่อบ้านนะพี่น้องไป บาลิดเองก็สิกลับบ้านคือกันเนาะ มา